หนังสือชุดบ้านเล็กเล่มที่ห้า ริมทะเลสาบสีเงิน โดยลอร่า อิงกัล ไวเดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน ริมทะเลสาบสีเงิน ตอนที่ สิบแปด พ่อพบที่ดินที่จะจับจอง เช้าวันรุ่งขึ้น พอรับประทานอาหารเช้าเสร็จ พ่อก็ฉวยปืนแล้วออกเดินทางไป ตลอดเช้าวันนั้นทั้งเช้า ลอร่าคอยเงี่ยหูฟังเสียงปืน แต่เธอไม่อยากจะได้ยินเลย ตลอดเช้าวันนั้น เธอนึกถึงแต่ภาพสุนัขป่าตัวใหญ่ ยืนนิ่งเฉย แสงจันทร์ส่องสว่างลอดไปตามเส้นขนที่หนาฟูฟ่องเห็นเป็นเงาวับวับ พ่อกลับมารับประทานอาหารกลางวันล่าช้ามาก เลยเที่ยงไปนานแล้ว พ่อจึงมากระทืบรองเท้าอยู่ที่ในห้องเพลิง เพื่อให้หิมะร่วงจากรองเท้าเสียก่อน จึงเข้ามาข้างใน พ่อปืนพาดไว้ที่ฝา แล้วเอาหมวกแก๊ปและเสื้อคลุม แขวนที่หัวตะปู ถุงมือนั้น พ่อเอาตรงหัวแม่มือของมัน ห้อยไว้ที่ราวหลังเตาผิง ผิงให้แห้ง แล้วพ่อก็ไปล้างหน้าล้างมือที่อ่างสังกะสีที่วางอยู่บนม้า แล้วก็หวีผม หวีหนวด หวีเครา ที่หน้ากระจกบานเล็กที่แขวนไว้เหนือม้ายาวตัวนั้น ขอโทษแคโรไลน์ที่ทำให้อาหารรอคอยอยู่ พ่อพูด ฉันไปนานกว่าที่คิดไว้ และไปไกลเกินกว่าที่ตั้งใจจะไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะชา ฉันอุ่นอาหารไว้เรื่อยๆ แม่ตอบ มานั่งโต๊ะเถอะลูก อย่าให้พ่อต้องคอย ไปไกลแค่ไหนจ้ะพ่อ แมรี่ถาม กว่าสิบไมล์ไปอีก พ่อบอก รอยเท้าหมาป่าทำให้พ่อต้องตามมันไปเรื่อย ได้ตัวมันไหมจ๊ะพ่อ แครี่อยากจะทราบ แต่ลอร่าไม่พูดอะไรเลย พ่อยิ้มกับแครี่แล้วพูดว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถามเลย พ่อจะเล่าให้ฟังเองให้ตลอด พ่อเดินตัดไปบนทะเลสาบตามรอยที่หนูวิ่งเมื่อคืนนี้น่ะ เอ้า ทายสิว่าพ่อไปพบอะไรที่บนตลิ่งสูงที่หนูเห็นหมาป่าเมื่อคืนนี้ พ่อพบหมาป่าตัวนั้น แครี่ตอบอย่างเชื่อมั่น ลอร่ายังคงไม่พูดอะไรเลย อาหารติดคอ เธอแทบจะกลืนอาหารคำเล็กที่สุดไม่ลง พ่อพบโพรงที่อยู่ของหมาป่า พ่อบอก และรอยเท้าหมาป่าที่ใหญ่ที่สุดที่พ่อเคยเห็นมา นี่ลูก มีหมาป่าควายตัวใหญ่สองตัวอยู่ในโพรงนั้นเมื่อคืนนี้ แมรี่กับแครี่อ้าปากค้าง แม่พูดว่า เช้า สายไปแล้วที่จะมากลัวกันตอนนี้ พ่อบอก แต่นี่แหละที่ลูกสองคนไปพบมา หนูเดินเข้าไปถึงโพรงหมาป่า และมีหมาป่าสองตัวอยู่ที่นั่นด้วย รอยเท้าของมันยังใหม่ๆสดๆ และเป็นเครื่องหมายเห็นได้ชัดอย่างกับอะไรดี ว่ามันทำอะไรอยู่เมื่อตอนที่หนูไปถึง โพรงนั้นเป็นโพรงเก่า ดูตามขนาดก็รู้ได้ว่า หมาป่านั้นไม่ใช่หมาหนุ่มหมาสาว พ่ออยากจะเดาว่ามันอยู่ที่ในโพรงนั้นมาหลายปีแล้ว แต่มันไม่ได้อยู่ที่นั่นในฤดูหนาวคราวนี้ มันมาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อเย็นวานนี้ตอนไหนตอนหนึ่ง แล้วตรงไปที่โพรงนั้นทันที มันวนเวียนอยู่รอบๆโพรงนั้น เข้าเข้าออกออกอาจจะทำอย่างนั้นจนเช้า พ่อเดินตามรอยเท้ามันจากที่นั่น ลงไปตามริมหนองแล้วออกไปที่ทุ่งกว้าง ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ แต่มันออกจากโพรงเก่าของมันแล้ว เจ้าหมาสองตัวนั่นไม่หยุดพักที่ไหนเลย มันวิ่งเหยาะๆเคียงคู่กันไป ราวกับว่าออกเดินทางไกล และรู้ดีว่ามันกำลังจะไปที่ไหน พ่อตามมันไปไกลพอ จนแน่ใจว่าจะตามยิงมันไม่ถึงตัวแน่ มันจากไปแล้ว ลอร่าสูดหายใจลึก ราวกับว่า ลืมหายใจมาจนกระทั่งได้หายใจคราวนี้ พ่อมองดูเธอ หนูดีใจว่ามันหนีไปพ้นหรือ ลอร่า พ่อถาม จ้าพ่อ หนูดีใจ ลอร่าตอบ มันไม่ได้วิ่งไล่เรานี่จ้า มันไม่ได้ไล่ ถูกแล้วลอร่า พ่อนึกไม่ออกเลยว่าทำไมมันจึงไม่ไล่ ให้เดาให้ตายก็เดาไม่ออก แล้วมันมาทำอะไรของมันที่ในโพรงเก่านี้ แม่สงสัย มันเพียงแต่มาดูของมันเท่านั้น พ่อพูด ฉันเชื่อว่ามันกลับมาเยี่ยมบ้านเก่าที่มันเคยอาศัยอยู่ ก่อนที่คนทำทางรถไฟจะออกมา และตอนนั้นยังมีกวางหลงเหลืออยู่บ้าง อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเคยอยู่ที่นี่ก่อนที่พวกพรานจะล่าควายป่าตัวสุดท้ายเสียจนหมดไป หมาป่าควายพวกนี้เคยอยู่ทั่วไปหมดในประเทศเรานี้ แต่ตอนนี้แทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วแม้แต่แถวๆนี้ ทางรถไฟและบ้านเมืองคอยขับไล่ให้มันอพยพไปทางตะวันตกอยู่เรื่อยๆ มีอย่างหนึ่งที่แน่นอนที่สุด ถ้าหากว่าฉันรู้จักดูรอยเท้าสัตว์ดีแล้วก็ ฉันแน่ใจว่าม้าป่าสองตัวนั่นเดินมาจากทิศตะวันตก แล้วก็เดินกลับไปทางทิศตะวันตกอีก สิ่งที่มันทำก็คือแวะมาที่นี่ พักอยู่คืนหนึ่งที่ในโพรงเก่าของมัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเกือบจะเป็นหมาป่าควายคู่สุดท้าย ที่จะได้เห็นได้พบในดินแดนแถบนี้ของประเทศเราอยู่แล้ว โอ้พ่อจ๋า น่าสงสารมันจังนะจ๊ะ ลอร่าคร่ำครวญ ตายจริง แม่พูดทันควัน เรื่องที่น่าสงสารของเราน่ะ มีมากอยู่แล้วนะ ยังจะไปสงสารสัตว์ป่าอีก น่าจะขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าเสียอีก ที่เจ้าสัตว์ป่าสองตัวนี่ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าทำให้ขวัญหนีดีฝ่อเมื่อคืนนี้ ยังไม่หมดเรื่องแคโรไลน์ พ่อแถลง ฉันยังมีข่าวดีอีก ฉันไปพบที่ดินที่เราจะจับจองเข้าแล้ว โอ้ ที่ไหนจ๊ะพ่อ มันเป็นยังไงจ๊ะ ไกลแค่ไหนจ๊ะ แมรี่ และลอร่า และแครี่ แย่งกันถามอย่างตื่นเต้น แม่พูดว่า ดีสิคะชาล พ่อผลักจานอาหารออกไป ดื่มน้ำชา แล้วเช็ดหนวด แล้วจึงพูดว่า มันเหมาะเจาะทุกอย่าง อยู่ทางใต้ของที่ที่ทะเลสาบตัดกับหนองใหญ่ และหนองนั้น โค้งอ้อมโอบไปทางตะวันตก มีเนินสูงในทุ่งกว้างทางทิศใต้ของหนอง ตรงนั้นล่ะ เป็นที่ที่เหมาะจะปลูกบ้านเนินเตี้ยๆทางตะวันตก บังหนองน้ำไว้ทางเบื้องหลัง อีกตอนหนึ่ง เป็นตอนสำหรับปลูกหญ้าทำหญ้าแห้ง และที่ที่เหมาะสำหรับจะหว่านไถอยู่ทางทิศใต้ และทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นั้น มีอยู่รอบด้าน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวนาอยากจะได้ และยังใกล้ตัวเมืองที่เขากะผังเอาไว้ ลูกๆก็จะไปโรงเรียนได้สบายๆ ฉันดีใจค่ะชาล แม่พูด มันน่าขันนะ พ่อพูด ฉันเที่ยวตามหาอยู่ตั้งหลายเดือนตามแถบนี้ และไม่พบที่แปลงไหนที่ถูกใจทั้งๆที่มันก็อยู่ที่นี่ตลอดเวลา ถ้าไม่ตามหมาป่า ข้ามทะเลสาบ แล้วอ้อมไปข้างหนองตรงข้างนั้นละก็ คงจะไม่ได้พบเจ้าที่แปลงนี้จนแล้วจนรอด เธอไปลงชื่อจองไว้เสียก่อนตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงคราวที่แล้วนี่ก็จะดีหรอก แม่เป็นห่วง ไม่มีใครมาที่นี่หรอกในฤดูหนาวคราวนี้ พ่อพูดอย่างมั่นใจ พอถึงฤดูใบไม้ผลิคราวนี้ ฉันจะไปบุ๊กกิ้งไปจับจองทันที ก่อนที่คนอื่นจะออกมาหาที่ดินในแถบนี้